มีเจ้าสองสิ่งนี้ติดไว้ สามารถเป็นช่างซ่อม มือถือหรือเปลี่ยนหน้าจอง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ สินค้าที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ มีเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ จะเป็นช่างซ่อมมือถือนะครับ เบื้องต้นหรือว่า อุปกรณ์ไว้สำหรับเปลี่ยนจอมือถือนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไขควงนะครับทำวัสดุทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ และสแตนเลสนะครับ มาดูด้านในกัน นี่นะครับ จะมีจุกยางอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็จะมี หัวที่เป็นไขควงนะครับ ลักษณะคืออมีไขควงแบน ไขควงดาวนะครับ ไขควงหัวแฉก อันนี้ก็จะเป็นไขควงดาวเหมือนกันนะครับ จะมีไขควงดาวทั้งหมดสามตัวนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada ในราคา สามสิบสาม บาทนะครับ วัสดุ แข็งแรงทนทานนะครับ สำหรับไว้ ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าเป็นพวก มือถือเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เปลี่ยนหน้าจอมือถือด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้มันจะมีที่ สำหรับไว้วางมือในการหมุน หมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายได้นะครับ เหมือนเหมือนที่ประคองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ หมุน เวลาเราจะไข แล้วสำหรับ แผ่นพลาสติกใสนะครับ เอาไว้ลอกหน้าจอหรือว่าเลาะหน้าจอเลาะคราบกาวนะครับ มันจะง่ายและสะดวกกว่า พลาสติก ที่เขาแถมมาให้ตอนที่เราสั่งซื้อหน้าจอมือถือ ผ่าน Shopee Lazada นะครับเขาก็จะมีแถมอุปกรณ์มาให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ มาเป็นถุงแบบนี้เลย แล้วก็มีไขควงมาให้เหมือนกัน มีไขควงแบน ไขควง ดาวนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกเหมือนกัน แต่ว่า ไอตัวไขควงนะครับที่แถมมาให้นะครับ บางครั้งบางทีมันไม่สามารถจะ ไขน็อต ในโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ เพราะว่า โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ น็อตไม่เคยคลายไม่เคยถูกการซ่อมมาก่อนนะครับ ไม่เคยถูกการ งัดแงะแกะมาก่อนนะครับ มันก็จะจะแน่นมากๆนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยไม่สามารถจะไขได้ เพราะว่ามันตัวเล็ก ตัวเล็กไม่มีแรงบิดครับ ไม่มีเวลาเราจิ้มเข้าไปแล้วก็บิดเงี้ยไม่มีแรงบิด มันไม่เหมือนตัวนี้ อ่ะตัวนี้มันจะใหญ่ ใหญ่แล้วก็กระชับมือมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาเราไขเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีที่ประคองไว้ประคองมือเรา เวลาเรากดเนี่ย สามารถจะออกแรงกดแล้วก็บิด บิด บิด บิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเจ้านี้ตัวนี้มันทำไม่ได้ครับ มันเล็ก มันจับไม่ได้ แล้วก็เวลา จะบิดไข น็อตไขอะไรออกจากมือถือนะครับ ซึ่งบางรุ่นบางตัวนะครับ มันแน่นมากๆนะครับ ผมเคยลองใช้แล้วเจ้าตัวนี้ ไม่สามารถจะไขออกมาได้นะครับ แล้วก็ ไอตัวที่เขาแถมมาให้กับหน้าจอมือถือแต่ละรุ่นที่เราสั่ง ผ่าน Shopee Lazada นะครับ หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ พอใช้ได้ครับ แต่ว่าบางครั้งบางทีนะครับ กาว กาวที่ติดมากับหน้าจอนะครับ มันลึกมาก มันลึก ลึกไปถึงข้างในตรงนี้เลยนะครับ มันไม่ได้มีเฉพาะขอบด้านนอกตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พลาสติกชิ้นนี้ที่เขาแถมมามันหนาและใหญ่มากนะครับ มันสามารถจะงัดได้ แต่งัดก็คือแตกนะครับ จอก็แตก แต่ว่าเราใช้อย่างเงี้ย พอเราเปิดได้แล้วนะครับ เราเอา ตรงเนี้ยมุมเนี้ยยัดเข้าไปในหน้าจอแล้วก็สามารถจะรีดเข้าไปถึงด้านในได้เลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับ อุปกรณ์นะที่ผมสั่งมา ไอ้เจ้าตัวนี้ สามสิบกว่าบาท จาก Lazada ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ ถ้าไม่มีก็หา พลาสติก ใสหรือเป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ ที่ที่มีขนาดใหญ่ประมาณนี้หน่อยนะครับ เพื่อเพื่อที่เวลาเรา เปลี่ยนจอเวลาเราสอดแผ่นพลาสติกเข้าไปเลาะ กาวออกจากจอมันจะได้ง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้คือมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ไขควงชิ้นนี้นะครับ มีข้อจำกัดนิดนึงคือ ไม่มีหัวรูปตัว U หัวรูปตัว U นะครับ ที่สามารถใช้ไขกับมือถือที่เป็นแบรนด์ของ Apple ได้นะครับ พวก iPhone ต่างๆนะครับ แท็บลงแท็บเล็ตอะไรของ iPhone นะครับ มันจะมีหัวเฉพาะอีกต่างหาก เป็นหัวสามเหลี่ยมและหัวรูปตัว U นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยจะไม่สามารถใช้ได้ ไขควงตัวเนี้ยจะใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือ Android ทั่วไปเกือบเกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่ผมเคยใช้มาแล้วได้เกือบทุกรุ่น ยกเว้นรุ่นเดียวที่ที่ใช้ไม่ได้คือ iPhone เพราะว่า iPhone อ่ะมันมีน็อตบางตัวในใน iPhone อ่ะมันจะเป็นแบบน็อตพิเศษนะครับ เหมือนว่ามีน็อตแฉกน็อตดาวเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีน็อตสามเหลี่ยมมาเพิ่ม แล้วก็จะมีน็อตหัวที่เป็นรูปตัว U มาเพิ่มนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่สามารถจะใช้งานกับตระกูล iPhone ได้ครับอ่าโอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้าอุปกรณ์สองชิ้นที่สามารถจะทำให้เราเป็นช่างได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ